ได้ข้าวแลงไปน้อ สู่ผู้สู่คนครับ ถ้ายังบ่ได้เมนูนะครับ มื้อนี้สินำเสนอเลย เชื่อว่าทุกคนต้องเดาออกแล้ว ผักเขียวๆ แบบนี้ก็คือผักคะน้า เมนูอีหยังนะ แท้ๆ แล้วก็คือเมนูคะน้าหมูกรอบนั่นเองครับ คะน้าหมูกรอบฉบับทำเองกินเองนะครับ อร่อยเองคนเดียว ล้างผักคะน้าเสร็จแล้วเราก็มาหั่นครับ มาลิใบออกนะครับ ผู้ใดมักใบก็เอาใบมา ผู้ใดมักก้านก็เอาแต่ก้าน จั่งเก่งนี่แหละครับ มักกินใบว่ามันขม ลางเทื่อก้านก็ขมคือกัน สิกินอยู่ กินใบอ่อนๆ มัน ตอนนี้ก็หั่นไปเลยตามใจชอบนะครับ มักตอนใหญ่ตอนน้อยหั่นไปโลดครับ ก็คือจั่งว่าละ การเฮ็ดอาหารบ่มีผิดบ่มีถูกครับ เฮ็ดไปโลด ในมื้อนี้ก็สิเฮ็ดหลายจักหน่อยนะครับ เฮ็ดเพื่ออีพ่อนำ เพื่ออีพ่อกินนำครับ เอาไปผัดผักมันก็สิยุบลงไปอีกนะครับ ก็จะหั่นแบบสไลด์ๆ แบบเฉียงๆ นะครับ ลางเทื่อก็หั่นตรงๆ นะครับ แล้วแต่อารมณ์ ณ เวลานั้น โอ้ มักตรง มักเอียง มักงอก็หั่นไปโลดนะครับ <laughs> ก็สิประมาณนี้นะครับ ผักคะน้าก็เอามาใส่จานไว้เตรียมรอผัดนะครับ จากนั้นก็มาเตรียมบักพริกนะครับ มาหั่นบักพริก ใส่หลายก็เผ็ดหลาย ใส่น้อยก็เผ็ดน้อยครับ ผู้ใดสิเอาไปตำก็ได้เด้ ไปตำพร้อมกับกระเทียมก็ได้ครับ เหมือนผัดกะเพราเฮานี่ล่ะ เว้าภาษาลาวจั่งซี้ คือจั่งภาษาชัยภูมิเนาะเหอะ หั่นวนไปครับ มีดเข้ามือเด้ จากนั้นเฮาก็มาเตรียมหมูกรอบครับ หั่นไปโลด หั่นจั่งใดก็หั่นไปโลด หมูกรอบอันนี้เอาไปอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาหั่นประมาณแบบว่าพอดีคำนะครับ ก็สิหั่นช้าจักหน่อย มันฮ้อนนะครับ <laughs> สิบอกว่าหนังมันกรอบอีหลีนะครับ เบิ่งดู ดูเนื้อนะครับ แยกชั้นกันชัดเจนนะครับ มีเนื้อมีมันนะครับ ครบพอดีละนะ หมูกรอบที่เฮาต้องการนะครับ ปาดเนื้อให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด น่ากินบ่ มันสิต้องกรอบนอกนุ่มในจั่งซี้เด้พี่น้อง เบิ่ง กรอบนอกนุ่มใน บ่แม่นบักทุเรียนเด้อ หมูกรอบเด้อนี่ ให้เบิ่งเนื้อหมูชัดๆ มันฉ่ำมากอีหลีละนะ ไหนว่าสิลดความอ้วน จักสิลดได้บ่บุ เบิ่งเฮ็ดแต่ละเมนูนะ บ่เป็นหยังดอก มื้อนี้กิน มื้อหน้าจั่งลดเนาะพี่น้องเนาะ มา สิมาให้เบิ่งเนื้อหมูกันชัดๆ นะครับ หนังกรอบ หมูนุ่ม อื้อหือ นี่ละนะหมูกรอบที่เฮาต้องการนะครับ ติดตามหาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาให้ได้จั่งซี้เด้อ จากนั้นเฮาก็มาเตรียมแบบกระเทียมครับ เอามาสับนะครับ ผู้ใดสิทุบ ผู้ใดสิตำก็ได้ บ่ว่ากัน สูตรของเก่งนี่ เก่งสิเอามาสับนะครับ เอามาสับๆๆ สับพอหยาบๆ นะครับ ลางเทื่อขี้คร้านก็เอาไปโขลกตำคือกันครับ พอเฮาได้กระเทียมแล้ว เฮาก็ไปผัดไปเจียวเลยครับ ใส่น้ำมันจักหน่อยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ เจียวพอมันหอมๆ ขั้นตอนนี้เฮาก็สิเจียวกระเทียมไปก่อนนะครับ
เจียวกระเทียมจนว่าเหลืองพุ้นล่ะครับ เจียวไปโลด แต่อย่าให้มันไหม้ก็พอ เสียงไมค์คือบ่คือกัน ซ่างมัน จากนั้นก็ใส่ผักคะน้ากับบักพริกที่เฮาเตรียมไว้ครับ คะน้ากับบักพริกมาผัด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 คะน้ากับบักพริกให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเฮาก็มาปรุงเลยครับ เติมน้ำเปล่าจักหน่อย ผู้ใดมักเอาน้ำไปราดข้าวก็เติมหลายครับ จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมครับ ผงชูรส รสดี น้ำตาล ใส่เกลือจักหน่อย ผู้ใดมักสีเข้มๆ ก็ใส่ซีอิ๊วดำได้ครับ จากนั้นก็โคเลโคเลครับ คือผัดให้เข้ากันนั่นล่ะครับ ผัดไปจนว่ามันเข้ากัน จนว่าผักสุกพุ้นล่ะ พอมันเข้ากันแล้ว เฮาก็ใส่หมูกรอบที่เฮาเตรียมไว้เลยครับ หมูกรอบก็คือมันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ต้องเอาไปผัดหลาย มันก็สิยังความกรอบของหมูไว้ครับ เราก็ผัดให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็ชิมรสชาติอีกเทื่อหนึ่ง คันมันแซ่บแล้วก็พอส่ำนั้นครับ บ่มีหยังหลาย แกะตักใส่จานโรยข้าวสวยฮ้อนๆ แบบนี้ครับ เป็นใดพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดยากเลยครับ เมนูแบบง่ายๆ ที่สุด คันมีไข่ดาวอีกนี่ก็สิเป๊ะเลย ได้เวลากินแล้วครับ มาครับ สิซิมให้เบิ่งนี่ จั่งใดก็แซ่บอยู่แล้วครับ เพราะเจ้าของเป็นผู้เฮ็ดผู้กินเอง <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ กินไวบ่ได้ครับ มันฮ้อนเทิงข้าวเทิงผัก ฝากเป็นกำลังใจให้กันอีกแหน่เด้อครับ เผื่อเฮ็ดเมนูอื่นๆ อีก ก็สิสลับสับเปลี่ยนกันไปครับ ขอบคุณครับ